วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ หลั่งเลือดทาแผ่นดิน โดยสยุมภู ทศพล รถโฟล์กตู้ทึบของโรงพยาบาลเสือกหัวพรวดไปจอดอยู่หน้าร้านขายเสื้อผ้าสำเร็จรูปแห่งหนึ่งพนักงานทำความสะอาดที่นั่งตัวรีบอยู่ริมสุดเอื้อมมือเลื่อนบานประตูออกไปพร้อมกับก้าวเท้าลงไปยืนข้างล่าง สมบัติสะกิดสีข้างพร้อมกับเอ่ยขึ้นมาเบาๆลูกพี่ ลงไปลอกคราบไอ้ชุดคนป่วยนี่ออกก่อนดีกว่า ซื้อมันร้านที่เห็นนี่แหละ รองเท้าร้านข้างๆโน่นก็ได้ลงไปเถอะครับเกือบจะ3 ทุ่มแล้ว ผมลุกขึ้นตามสมบัติลงไปข้างล่างเจ้าของร้านเป็นชายลูกครึ่งยวนทำหน้าชอบกลที่มองเห็นสภาพของเราทั้งสองคนแต่เมื่อพนักงานทำความสะอาดของโรงพยาบาลเข้าไปกระซิบบอกแผลบเดียวก็พยักหน้าเป็นทำนองเข้าใจกล่าวเชื้อเชิญให้ผมเข้าไปด้วยสำเนียงภาษาไทยภาคกลางที่ค่อนข้างจะชัดเจนสมบัติหัวเราะออกมากากใหญ่ผมกระสะกิดให้ผมอ่านภาษาลาวที่เขียนเอาไว้ที่หน้าร้านมันจะไม่ขันได้อย่างไรไหวครับก็ภาษาลาวเมื่อผมแปลออกมาเป็นภาษาไทยความหมายของมันกลับตาลปัตรจากความหมายเดิมมาอย่างสิ้นเชิง ผมรับรองว่าถ้าเขียนข้อความชนิดนี้ในเมืองไทยหัวเด็ดตีนขาดหาคนที่สติดีๆเข้าไปยากโดยเฉพาะผู้หญิงลองฟังดูสิครับร้านนี้รับแก้ผ้าแก้กางเกงโดยช่างฝีมือดี ผมขำก็ขำเห็นสีหน้าบึ้งๆของคนขายก็หัวเราะไม่ออกก็เลยตัดบทเข้าไปเลือกกางเกงสำเร็จรูปที่แขวนเป็นตับอยู่ในร้านด้านในสุดพร้อมด้วยเสื้อกล้ามเสื้อฮาวายและกางเกงชั้นในแถมเปลี่ยนชุดกันในร้านนั่นเอง ผมจ่ายไปทั้งหมด700 บาทสำหรับเครื่องแต่งตัวครบชุดซึ่งถ้านับราคาเปรียบเทียบกับในกรุงเทพก็คงจะไม่ห่างไกลกันนักรองเท้าฝรั่งเศสแบบหนังลูกบัวชนิดอ่อนนุ่มถูกขูดอีกคู่ละเกือบ200 บาท ยังไม่ทันจะถึงเวียงจันทร์ผมก็พังไปแล้ว1,000 กว่าบาท เสียงลูกน้องตัวดีของผมบ่นพึมพำอยู่ตลอดเวลาพังแน่เจ้านายกู ผมบอกแล้วเทียบกับคนรสนิยมสูงอย่างผมอ่ะกระเป๋าแฟบเท่านั้นน่ะ อเมริกันแชร์ก็ไม่ยอมหมดตูดอย่าหาว่าผมไม่ดีไม่ได้นะครับเนี่ยโธ่หอกบ่นอยู่ได้ว่าคนจ่ายแท้ๆยังไม่พูดเลยสักคำ ยังเหลืออีกตั้ง 5,000 นะเว้ยเฮ้ยบัตรหรือดูไอ้ยวนคนขายของสิวะมันซุบซิบกับไอ้พนักงานแล้วมองดูเราด้วยสายตาพิกลพิกลวะ เฉยๆลูกพี่ผมรู้สึกผิดสังเกตแต่เข้ามาในร้านแล้วเชื่อผมเหอะมันจะต้องมีอะไรอะไรพิกลขึ้นอย่างแน่นอนน่ะนั่นไอ้เหี้ยมันเสือกเดินเข้าไปซุบซิบอะไรกันหลังร้านแล้วน่ะผมเขม่นตาซ้ายทีไรมันจะเห็นเลือดทุกที ลูกพี่เอาไฟแช็ก3รูมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
สมบัติกระซิบถาม พร้อมกับชำเลืองสายตาเข้าไปหลังร้าน ของอัวติดตัวอยู่ตลอดเวลา ลูกสำรองหมดเกลี้ยงเลยว่ะ มีเฉพาะอยู่ในไฟแช็กเท่านั้น ของลือระบัด ของผมนอกจากไอ้ไฟแช็ก3รูก็ยังมี M26 ติดกระเป๋ามาลูกนึง เผลอๆคืนนี้ไอ้พวกชิบหายบรรลัยจักรคงได้ชิมรสมะนาวมรณะกันบ้างละ ผมกับสมบัติขึ้นมานั่งอยู่บนรถชั่วครู่ พนักงานทำความสะอาดที่พูดภาษา vietnam ชัดเปรี้ย ก็ออกมาจากร้านขายกางเกงสำเร็จรูปมันเอ่ยปากขอโทษที่ปล่อยให้ผมนั่งรอซึ่งผมก็ไม่แสดงความสงสัยและผิดสังเกตถึงกับถามอะไรมันออกไป พอรถพยาบาลเคลื่อนออกจากที่จอดชั่วครู่ สมบัติก็หันไปท้ายรถโยนกล่องกระดาษที่ถือติดมือออกมาจากร้านไปที่เบาะด้านหลัง เพียงแวบเดียวที่มันสังเกตเห็นทางกระจกหลัง มือซ้ายของมันที่วางอยู่ข้างๆตัวก็สะกิดสีข้างของผมทันที สมบัติส่งสัญญาณความผิดปกติมาให้ผมทราบ ชั่วอึดใจต่อมาก็ได้ยินเสียงแผดก้องของเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ดังกระหึ่มขึ้นมาทางซ้ายมือของรถพยาบาล คนขับเร่งแซงรถพยาบาลด้วยความเร็วไม่น้อยกว่า100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าสายตาของผมยังใช้ได้เจ้าคนขับรถดังกล่าวก็คือเจ้าหยวนคนขายของร้านกางเกงสำเร็จรูปนั่นเอง ลูกพี่ การจราจรในเมืองลาวนี่คือเนี่ยผมขับรถเป็นกันชนกันแหลกเลย เพื่อนเล่นขับรถชิดขวาแบบเนี้ยแซงกันแต่ละทีปวดกระบาลตายห่า ลูกพี่เห็นฮาร์เลย์คันเมื่อกี้นี้ป่ะ ที่มันแซงซ้ายขึ้นไปอ่ะ ถ้าไปกรุงเทพนะผมเบียดมันตกขอบถนนไปแล้ว สมบัติพูดเป็นในๆให้ผมทราบ ผมก็เลยต้องผสมผสคุยไปตามเรื่อง ก็เมืองลาวการจราจรไม่เหมือนกับบ้านเรานี่หว่า บ้านเราขับชิดซ้ายลาวขับชิดขวา พอเลี้ยววงเวียนแต่ละทีนะ ขนาดอ้วมาเวียงจันทร์บ่อยๆยังเผลอตั้งหลายครั้งว่ะ ไอ้ฮาร์เลย์คันเมื่อกี้ความเร็วของมันก็ไม่ใช่ย่อยทีเดียว ดูสิวะมันแซงแผลบเดียวก็หายไปแล้ว มองไม่เห็นแม้แต่ไฟท้ายเลย ในขณะที่พูดผมก็ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋ากางเกง ไฟแช็ก3รูยังนอนสงบนิ่งอยู่ก้นกระเป๋า ผมค่อยๆใช้อุ้งมือกำไฟแช็กขึ้นมา ในขณะที่เจ้าพนักงานไม่สนใจผมก็เปลี่ยนไฟแช็กมาไว้ที่มือข้างขวา ผมก็กอดอกแนบรูทั้งสามให้ตรงกับสีข้างของมัน ซึ่งในลักษณะดังกล่าวเจ้าพนักงานทำความสะอาดเจ้าเล่ห์ จะไม่มีทางสังเกตเห็นไฟแช็กได้เลย เพราะมันถูกซ่อนอยู่ใต้แขนซ้ายในสภาพของการกอดอกอยู่ตลอดเวลา ถ้ามีอะไรผิดสังเกตขึ้นมาบนท้องถนน ในขณะที่รถกำลังใช้ความเร็วอยู่ในขณะนี้ ผมพร้อมที่จะสังหารมันทันที โดยลูกปืนลูกกรดชนิดสั้นที่บรรจุอยู่ในลำกล้องของไฟแช็กเรียบร้อยแล้วทั้ง3นัด มันเป็นปืนที่ทาง CIA เพิ่งจะแจกให้กับเจ้าหน้าที่เมื่อไม่นานมานี่เอง ลักษณะเหมือนกับไฟแช็กซิปโป้ แต่ทว่าเป็นสีเขียว ด้านข้างจะมีคันบังคับโผล่ขึ้นมา3อัน เมื่อเราง้างคันบังคับดังกล่าวขึ้นจนสุด คันบังคับดังกล่าวจะทำหน้าที่เป็นไกปืนทันที ลำกล้องถูกซ่อนเอาไว้ในตัวไฟแช็กถึง3ลำกล้อง ขนาดของมันก็คือ ลูกกรด.22 ขนาดสั้น เมื่อ CIA จ่ายออกมาได้ไม่นาน พ่อค้าอาวุธเถื่อนคนไทยผู้หัวแหลมทั้งหลาย ก็กวานซื้อเอาไว้เป็นตัวอย่างพร้อมกับปลอมออกมาขายคนไทยกันให้เกลอไปหมดเป็นที่น่าสังเกตว่า ปืนไฟแช็กที่พ่อค้าคนไทยปลอมขึ้นมาแหกตาคนไทยด้วยกันเองนี้ ส่วนมากมักจะทำเป็นลำกล้องเดี่ยวทั้งนั้น แถมยังเพิ่มตัวอักษรลงไปในตัวไฟแช็กเป็นภาษาอังกฤษเข้าไปอย่างโก้หรูด้วยคำว่า M72 King Cobra US Army ด้วยกลไกและชิ้นส่วนค่อนข้างหยาบ รูลำกล้องก็สามารถยัดส่วนหัวของลูกกระสุนที่ยังไม่ได้ยิงเข้าไปได้อย่างสบายสบาย คุณฉัตรชัยและนายช่างสังเวียนได้เอาไปทดสอบยิง ก็เลยเป็นผู้ค้นพบความผิดปกติ พร้อมกับตั้งข้อสงสัยว่าไอ้ไฟแช็กดังกล่าว จะเป็นปืนที่คนไทยผลิตขึ้นมาต้มคนไทยด้วยกันเสียแล้ว ผมก็เลยต้องแผ่นแนบขึ้นอุดรสอบถามเพื่อนๆและเจ้าหน้าที่ CIA บางคน ก็เลยเพิ่งจะทราบว่า คนไทยบางกลุ่มถูกพ่อค้าหน้าใสด้วยกันต้มเอาเสียแล้ว ข้อสงสัยของคุณฉัตรชัยก็เลยสอดต่อพอ ตามความจริง สำหรับรหัส M72 ที่ติดอยู่ที่ไฟแช็กดังกล่าว มันเป็นรหัสของปืนจรวดแมกนีโตครับผม กระบอกมันก็ยาวกว่ากันตั้งพระเรือเกวียนเรื่องทั้งเรื่องมันก็เลยเป็นการแหกตากันครั้งมโหฬาร สมบัตินั่งกัดกราม สายตาจ้องอยู่ที่ท้ายทอยคนขับอยู่ตลอดเวลา ถ้าผิดสังเกตเมื่อไหร่ผมคิดว่ากะโหลกของเจ้าคนขับจะต้องโดนเม็ดตะกั่วจากฝีมือของสมบัติแน่ๆระยะแค่เอื้อมมือถึงไม่ต้องเล็งหรอกครับ ทิ่มพวดเข้าไปแล้วบรรจงกดไกลงทีละครั้งหัวสมองก็ป่นแล้ว จนแล้วจนรอดเหตุการณ์เลวร้ายที่ผมคาดคิดก็ไม่เกิดขึ้น รถพยาบาลผ่านย่านชุมนุมชนมุ่งหน้าไปยังย่านโสเภณีที่โด่งดังที่สุดของเมืองลาว รถพยาบาลเลี้ยวขวาเข้าไปจอดที่หน้าตึกทาสีฟ้า ผมกับสมบัติถูกปล่อยให้ลงที่หน้าประตูนั่นเอง รถพยาบาลหันหัวกลับ ให้ตายสิครับ สายตาของผมบังเอิญเหลือบไปมองเห็นไอ้พนักงานทำความสะอาด ยิ้มเหมือนกับจะเยาะผมอยู่ในที ไอ้สัตว์ ถ้ามีเรื่องเกิดขึ้นที่นี่แล้วกูรอดกลับไปถึงโรงพยาบาลได้นะ กูจะปาดคอให้มึงเป็นคนแรกเลยเห็นหน้าซื่อๆคบไม่ได้เสียละ ไปลูกพี่ มันจะแค่ไหนเชียวให้มันตายคาซ่องให้โลกลือสักครั้งเถอะวะ เอ้าลูกพี่ ไอ้ฮาเล่คันเมื่อกี้จอดอยู่โน่นน่ะ สมบัติพยักพเยิดให้ผมมองดูจักรยานยนต์ยี่ห้อฮาร์เลย์ขนาดใหญ่ จอดอยู่หน้าบันไดตึกห่างออกไปเล็กน้อยรถเก๋งยี่ห้อต่างๆจอดเรียงรายกันไม่น้อยกว่า10 คัน ลางสังหรณ์ของผมชักจะเข้าเขาเสียแล้ว สัมผัสที่6ปลุกประสาทของผมให้ตื่นตัวพร้อมที่จะรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ ผมกับสมบัติพาตัวเองเดินขึ้นบันไดตึกด้วยท่าทางปกติเหมือนกับนักท่องเที่ยวธรรมดาธรรมดา ก่อนจะโผล่พ้นเข้าไปในห้องสมบัติดึงข้อมือของผมและกระซิบออกมาลูกพี่อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับดูต้นทางให้ผมก่อน ผมยังไม่ทันจะเอ่ยปากถามอะไรออกไป ลูกน้องตัวดีถอยหลังกลับเดินโย่งโย่งไปที่รถจักรยานยนต์ ก้มหน้าทำอะไรยุกยิกอยู่ชั่วครู่ก็หัวเราะร่ากลับมาพูดขึ้นเบาๆผมดึงสายแบตเตอรี่ขาดออกจากขั้วหมดแล้วครับ คราวนี้ให้พ่อมันสตาร์ทตีนหักก็ไม่ติด เสือกไม่เข้าเรื่องจะตามพวกเรามาทำไมกันนะราตรีเนี่ยคงจะไม่โสภาเสียแล้วกระมังเนี่ย ผมหลุดจากประตูเข้าไปก็พบกับเก้าอี้นวมบุหนังชั้นดีสไตล์ฝรั่งเศส ตั้งล้อมรอบโต๊ะกลมอยู่เป็นหย่อมหย่อม แต่ละโต๊ะแน่นขนาดไปด้วยกลุ่มนักเที่ยว ซึ่งส่วนมากเป็นชาวต่างประเทศผู้มีอันจะกินของชาวลาว ตู้ลำโพงที่ตั้งอยู่มุมห้องกำลังส่งเสียงครวญครางอย่างแผ่วเบา ด้วยทำนองอันเนิบนาบของสลีปปี้ลากูน วิสกี้ชั้นดีถูกเสิร์ฟแก้วแล้วแก้วเล่า สาวลูกผสมฝรั่งเศสที่หุ่นบาดใจนั่งอยู่บนตักของชายฉกรรจ์เชื้อชาติต่างๆพร้อมกับสารวนป้อนเหล้าให้กับคู่ขาของเธออยู่ตลอดเวลา หญิงสาวเกล้าผมสูง บริเวณมวยผมมีดอกกุหลาบแดงดอกเบอร์เสียบเอาไว้อย่างเก๋ไก๋เดินตรงเข้ามาพร้อมกับเอ่ยต้อนรับขึ้นเป็นภาษาอังกฤษ บ้านเวียงแก้วยินดีต้อนรับค่ะ เก้าอี้ทางซ้ายมือสุดยังว่างเชิญเลยค่ะ พูดจบแม่สาวที่สัดส่วนไม่ผิดกับโซเฟีย ลอเรน เดินนำหน้าผมกับสมบัติตรงไปยังเก้าอี้นวมบุหนังที่ตั้งโดดเดี่ยวอยู่ตรงมุมสุดของห้อง พอผมหย่อนก้นลงนั่ง แม่สาวแรงสูงก็พลิ้วกายมานั่งปุ๊บลงบนตักของผมทันที มือไม้ที่ซุกซนของเธอลูบไล้เข่าคางโกนที่เขียวผึดอยู่บนใบหน้าของผมอยู่ไปมา ปากก็ฉอเลาะออกมาไม่ขาดระยะ ผู้ชายที่มีเครา เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ที่สุด เท่าที่ดิฉันเคยเห็นมา มากันเพียง2 คนเท่านั้นหรือคะ ครับ พวกผมมากันเพียง2 คน แต่ตอนกลับอาจจะพ่วงออกเป็น4ไม่รู้ว่าเจ้าของสถานที่เขาจะเต็มใจหรือเปล่า สมบัติซึ่งเปรี้ยวปากมานานโพล่งขึ้นเป็นภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างจะกุกตะกัก ผมอดขำไม่ได้ก็เลยแย่มันออกไปเป็นภาษาไทย ลำบากนะก็อยากพูดเลยว่าบาท ภาษาอังกฤษของเรือฟังมันทำแม่งทำแม่งหูชอบกล ประเดี๋ยวเธอหัวเราะเอาเปล่าๆนะ นั่นเนี่ย เป็นคนไทยก็ไม่บอกหลงให้พูดอังกฤษอยู่ตั้งนาน คราวแรกอะแซนดี้คิดว่าพวกคุณเป็นฟิลิปปิโนเสียอีก ยินดีค่ะที่ได้พบกับคนไทยหล่ออย่างพวกคุณ เรื่องเต็มใจหรือไม่เต็มใจไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะ ความพอใจและเงินถึงเสียอย่าง กำแพงอะไรๆก็ไม่มีทางที่กั้นพวกหนูได้หรอกค่ะ แซนดี้ขอตัวประเดี๋ยวนะคะ จะพาเพื่อนมาให้คุณคนนี้ซะหน่อย พูดจบเธอก็จุ๊บที่ปากของผมเป็นทำนองมัดจำแล้วลุกขึ้นจากตักเดินทิ้งสะโพกหายเข้าไปในห้องที่มองเห็นแสงสว่างรอดออกมาลูกพี่ รู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เรากำลังประสบอยู่ในขณะเนี่ย ดูท่าทีมันจะถูกเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าเสียแล้วนะ ยังไงยังไงประเดี๋ยวคงได้วิ่งกันป่าราบละดูแล้วเนี่ยผมหมายตาไอ้เฟียส 1100A เอาไว้แล้ว อย่าลืมนะครับ ก่อนอื่นนะแหกด่านเข้ามายึดรถคันนั้นให้ได้ก่อนนะสมบัติกระซิบกระซาบยังไม่ทันที่ผมจะเอ่ยอะไรออกมา แซนดี้ก็เดินนำหน้าพาผู้หญิงสาวรูปร่างสูงโปร่งผมยาวสยายเคลียไหล ซึ่งรูปร่างก็เหมือนกับชาวลาวโดยทั่วไป แต่ส่วนสัตว์บริเวณหน้าอกของเธอสิครับ รู้สึกว่ามันจะมโหฬารจนเกินตัวไปเสียแล้วเสื้อคอกว้างที่มินเมอยู่บนหน้าอก เหมือนจะช่วยเสริมขนาดที่เย้ยฟ้าท้าดินของเนินพระอุมา ที่กระเพื่อมขึ้นลงตามจังหวะเดินอยู่เบื้องหน้าให้รถออกมาข้างนอก ลูกพี่ตายห่าแล้ว เล่นเอาหน้าอกขนาด42นี้ไหมผมมันก็แย่สิครับ ดูข้างนอกมันก็น่าสะบึมอยู่หรอกอะ แต่พอถอดยกทรงมันล่วงเพไปถึงสะดือแถมศีรษะนมมันดำปี feeling มันก็หมดเท่านั้นนี่แซนดี้นะแซนดี้ไม่น่ามองรสนิยมผมไปในรูปนั้นเลยอะ ไอ้ตัวดีคลางอ๋อยออกมาแซนดี้พาหญิงสาวเข้ามาสมทบ เธอเลิกคิ้วยิ้มหวานจ่อยแล้วกล่าวออกมาทีเล่นทีจริงกำลังนินทาอะไรอยู่หรือคะ นี่ค่ะโรซี่มิตรตลอดคืนของคุณ พูดจบแซนดี้ก็ผายมือในทำนองแนะนำตัวหญิงสาวกับสมบัติ ไอ้ยอดกระล่อนกลืนน้ำลายเอือกยกมือขึ้นรับไหว้แทบไม่ทัน ยินดีครับคุณโรซี่เครื่องดื่มกรุณาเลือกสั่งตามสบายครับ สำหรับผมขอ on the rock 2แก้ว แซนดี้หันไปจัดแจงสั่งเครื่องดื่มกับบริกรที่ยืนอยู่ข้างๆแล้วหันมาสบตากับผมชั่วครู่ เอ่ยขึ้นมาอีกครั้ง คุณคงจะทราบกฎที่เวียงแก้วแล้วใช่ไหมคะ โดยไม่ยอมให้ผมเอ่ยอะไรออกมาแซนดี้ชิงอธิบายต่อไปอย่างรวดเร็ว ปกติที่เวียงแก้วรับเฉพาะแขกพิเศษเท่านั้นซึ่งคุณก็คงจะสังเกตเห็นแล้ว แขกที่มาเที่ยวกันโดยมากเป็นพวกนักบินแอร์อเมริกัน คนส่วนมากก็เป็นพ่อค้าที่เพิ่งบินมาจากฝรั่งเศส สำหรับคุณเวียงแก้วได้รับคำแนะนำว่าทำงานอยู่กับ CIA และถูกส่งมาพักฟื้น เวียงแก้วยินดีจะมอบความสุขให้กับพวกคุณ ผมยังไม่ทราบอัตราค่าบริการเลยครับผมแซงคำพูดออกไป ที่เวียงแก้วคิดราคาเดียวกันหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น long time หรือ short time เท่ากันหมด คือคนละ20 ดอลลาร์สหรัฐ การบริการของเราจะเริ่มต้นตั้งแต่คุณจ่ายเงินและหมดเวลาเอาเมื่อ 6 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น สถานที่ค้างคืนทางเวียงแก้วจะเป็นผู้จัดให้พร้อมเสร็จ คิดอัตรานี้คุณคงจะพอใจใช่ไหมคะ ผมไม่ตอบคำถามของแซนดี้ล้วงกระเป๋าควักปึกธนบัตรขึ้นมานับส่งให้เธอ$50 รวมทั้งค่าเครื่องดื่มผมคิดว่าคงจะพอใช่ไหมครับ แซนดี้ดึงข้อมือผมลุกขึ้นซึ่งพร้อมกับสมบัติดึงมือโรซี่ให้ลุกขึ้นแล้วโอบร่างของหล่อนเดินออกจากห้องลงบันไดหลังตึก มุ่งหน้าไปยังบังกะโลที่เรียงรายอยู่ในความสลัวเบื้องหน้าด้วยกัน ผมเห็นเงาผ่านแวบที่มุมตึก จากแสงสลัวของหลอดฟลูออเรสเซนต์ชนิดวงเดือน ผมเห็นใบหน้าของเจ้าหยวนคนขายของร้านกางเกงสำเร็จรูปลบวูบไปอย่างรวดเร็ว ถ้าสายตาของผมยังไม่ฝาดเกินไปนัก ผมเห็นเงาของบุคคลวูบวาบอยู่ในความสลัวของข้างทางไม่น้อยกว่า3 คน ผมดึงร่างของแซนดี้เข้ามาเบียดกระทรวงอก มือซ้ายยกขึ้นโอบร่างของเธอกระชับแน่น สายตาชำเลืองดูเพื่อนคู่ใจ เห็นลักษณะท่าทางของสมบัติผมก็รู้แก่ใจว่าขณะนี้เจ้า M26 ลูกระเบิดขนาดจิ๋วอยู่ในอุ้งมือของเขาเรียบร้อยแล้ว เสียงผิวปากทำนองเพลงหรือว่าแขวจากสมบัติดังขึ้น ผมขนลุกซู่ไปทั่วสะพางกาย นึกถึงการสูญหายอย่างไม่ได้ร่องรอยของเพื่อนร่วมสมรภูมิที่ส่งมารักษายังโรงพยาบาลนครเวียงจันทน์เมื่อ4 เดือนที่แล้ว หูตาของผมก็ชักจะสว่างขึ้นมาทันที ร่องรอยการหายตัวอย่างลึกลับของเบสเพลย์ที่ CIA หมดปัญญาจะสืบสวน ชักจะเข้าเขาเข้ามาทุกที ผมเดินทางเข้าใกล้มฤตยูเข้าไปทุกขณะ ฟีลลิ่งที่สานตัวขึ้นมาหดหายไปจนหมดสิ้น นี่ผมกับสมบัติกำลังจะพาตัวเองเป็นเหยื่อองค์การใดองค์การหนึ่งที่ตั้งรับเพื่อต่อต้านและสังหารเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานร่วมกับ CIA เสียแล้วระกำมัง